บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับชายคมนะครับ แล้วก็ เด็กชายภาคิน แล้วก็นี่แม่อังกินข้าวอยู่ ก็พาภาคินมาเที่ยวโรบินสันที่ถลางนะครับ เปิดใหม่ คนเยอะมากๆครับ วันเนี้ยขับรถมา ก็ว่าทำไมถนนโล่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นี่ ก็วันนี้พามาเปลี่ยนสถานที่กินข้าวแล้วก็ เดินเข้ามาก็เห็นเห็นที่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวกินเสร็จก็พาภาคินไปเล่น สนามเด็กเล่นอ่ะ ฝั่งโน้น โอเค กับข้าวก็น่ากินมาก แต่ผมยังไม่ได้กินนะ ให้ภาคินกินก่อน กินซะอร่อยเลย กินกับข้าวผู้ใหญ่วันมื้อนี้ไม่ได้กินกับข้าวเด็ก ใช่ไหมครับ สวัสดีแล้ว สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ โอเคครับ ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้พาเจ้าภาคิน ไปเดินเล่น ก็ ฟู้ดคอร์ทที่นี่นะครับ มีทั้งแลกบัตรแล้วก็สแกนจ่ายเป็นพร้อมเพย์แอปธนาคารได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับผม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนสนุกต่อนะ โอเค ไปกันเลย เออ จึ้ง
ในส่วนของหน้าร้านนะครับคุณลูกค้านะครับก็จะพบกับนะครับม้าหมุนขนาดใหญ่นะครับเป็นโมโตซอนะครับที่เราได้ยกมาติดตั้งนะครับให้คุณลูกค้าได้มานั่งนะครับเพลิดเพลินนะครับ
เล่นไหมเล่นไหมเล่นเปล่า เล่นไหม เล่นไหม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวพาเล่นนะ โอเคนะ เย่
ตู้กาชาปองสีฟ้าด้านหน้าร้านของเรานะครับ ถัดไปครับในส่วนของตู้ถ่ายรูปนะครับ Echo Photo Auto
หือ
ไดโนเสาร์อ่ะลูก
เอ้ย นี่มากิน เอาเจอ
กลัวไหมอ่ะ กลัวหรือเปล่า ภาคิน สีเหมือนภาคินเลยเนี่ยสีเหลือง เนี่ยจับอีกแล้ว
และแล้วภาคินก็ง่วงเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าไม่กลัวเลยเนาะแบบว่า ภาคิน
ซบตรงไหนได้ก็ซบแล้ว ใช่ไหมอ่า เอ้ยนอนแล้วเหรอ
ป้านมเนี่ยนมนมนมอ่ะนมนม
โอเคก็เมื่อกู้เมื่อสักครู่ไป ร่วมแคมเปญเขาให้ทำกิจกรรมนะ กิจกรรมอะไรแล้ว
จับไข่
สแกนไลน์เอ่อแล้วก็ชิงโชค ลุ้นทอง
ได้มาร้อย
ได้ควีนได้ voucher หนึ่งร้อยบาท ส่วนผมได้ร่ม ไม่ได้คนอะไรเลยหยิบอันบนสุด แล้วน้องภาคินก็ง่วงแล้ว
เนี่ยคือว่า
เอานี่นี่กินนมเออกินนม มามี่ทำรุนแรงไปไหม มองหน้าหนึ่งที
จับลูกจับจับจับ
จับครับจับขวดนะ จับขวดเองเด้อ โอเค อยู่ตัว ไป <laughs> ก็ โรบินสันก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเดินต่อก็มีโซนขายของมีเสื้อผ้าผู้หญิงแบรนด์ชั้นนำทั่วไปเลย
ดูลูกดูลูกดูลูก
<laughs> แล้วก็มีเครื่องสำอางอะไรพวกนี้แหละโอเคเดี๋ยวเดินกันต่อสักนิดสักหน่อย ลากันไปแล้ววันนี้แค่นี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว เอ